สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันในกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูนาจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เกี่ยวกับวิทยาการการคำนวณค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ
อ่านนิทานกันนะคะ เรื่อง อุ๊บรองเท้าหลุดหาย อ่า เด็กๆสังเกตนะคะ ในหน้านี้จะมีรองเท้าเยอะแยะหลายคู่เลย เด็กๆจ๋า ทำอย่างไรกระต่ายน้อยถึงจะหยิบรองเท้าได้ถูกคู่ ต่ายน้อยซุกซน ลุกลนไปเที่ยว วิ่งไม่แลเหลียว ลดเลี้ยวว่องไว ฉวยได้รองเท้า สวมใส่ทันใด คู่โตเกินไปของใครไม่ดู สวมใส่ผิดข้าง สวมอย่างไม่รู้ เชือกหลุดคุดคู้ พันตูรุงรัง หกล้ม ขมำหัวตำเสียงดัง ผุดลุกผุดนั่ง สองครั้งสองครา รองเท้าข้างหนึ่ง หลุดผึงลับตา ต่ายน้อยหมดท่า เอื้อมคว้าไม่ทัน เจ็บตัวร้องไห้ ตกใจเสียขวัญ ลุกขึ้นได้พลัน แลหันคอยหา เดินย่าง ร่างเอียง มองเมียงตะกร้า รองเท้าที่ว่า ตรงหน้านั่นไง อุ๊ย อยู่ไหน เด็กๆช่วยหาสิคะ เล่าเรื่องบอกแม่ ขอแก้ไขใหม่ แม่ฝึกหัดให้ จงได้ทำตาม สวมรองเท้านี้ พอดีดูงาม ไม่ใหญ่รุ่มร่าม เดินย่ำช่ำชอง เท้าซ้ายสวมใส่ดูให้ถูกต้อง เท้าขวา สวมคล่อง สอดคล้องเข้าท่า ร้อยเชือก ลงรู ตรงคู่ช้าช้า สอดเชือกไปมา งามตาน่ามอง ต่ายน้อยมั่นใจ ก้าวไวไม่ล้ม รองเท้าเหมาะสม รื่นรมใจเอ่ย เป็นยังไงบ้าง สนุกไหมคะ เอาละ คุณครูก็จะมีคำถามเด็กๆว่า เด็กๆลองทายสิ ว่ารองเท้าที่กระต่ายน้อยใส่ แล้วหลุดไปเป็นรองเท้าใครคะ เอาละให้เดาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ ในหน้าแรกเด็กๆสังเกตไหมคะว่า รองเท้าที่ต่ายน้อยเนี่ยหยิบไปใส่เนี่ยอยู่หยิบมาจากชั้นไหน ระหว่างชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นสาม เด็กๆลองทายสิคะว่าต่ายน้อยน่ะหยิบรองเท้าคู่สีน้ำตาลเนี่ยมาจากชั้นไหน ตอบได้ไหมคะ อ้าว ถ้าใครตอบได้เก็บไว้ในใจก่อนนะ อย่าเพิ่งบอกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ยิน เอาเด็กๆลองคิดลองลองทบทวนนะคะว่าเมื่อกี้รองเท้าคู่สีคู่สีน้ำตาลที่ต่ายน้อยเนี่ยหยิบมาใส่เนี่ย เด็กๆลองคาดเดาซิว่าทำไมทำไมถึงหลุดทำไมรองเท้าถึงหลุดจากจากเท้าของกระต่ายน้อย ทราบไหมคะเอาล่ะเด็กๆจ๋าเด็กๆมาดูคำถามสุดท้ายของคุณครูนะคะ คุณครูจะถามว่า เมื่อน้องกระต่ายใส่รองเท้า และวิ่งออกมาจากบ้าน มาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้ เด็กๆลองมองแล้วก็ลองลองคิดสิคะว่า น้องกระต่าย เกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ยังไง และถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะแก้ปัญหายังไง เออ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ ฝากเด็กๆไปลองดู ไปลองหาวิธีการแก้ปัญหานะคะ ลองคิดว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะทำอย่างนี้ไหม นะคะ ฝากไว้ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของเราสนุกไหมคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเปิ้ลฟังคุณนาเล่าก็เพลินหูมากเลยค่ะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลจะให้เด็กๆจับคู่รองเท้าให้ถูกต้อง แล้วจัดวางให้เป็นระเบียบ ถ้าเด็กๆเรียบทำเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งมาที่ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ